เสียดายภาพ เสียดายปรากฏการณ์ จึงถ่ายเข้าไว้ดูอีก เป็นลักษณะผิวน้ำสองชั้นครับ ใบไม้ ที่ลอยอยู่นี้คือลอยอยู่อยู่ผิวน้ำผิวน้ำด้านบน นะครับ แล้วขาวๆนั่นคือผิวน้ำอีกชั้นหนึ่งเป็นลักษณะแผ่นเรียบนะครับ ดูที่เงา นะ ถัดจากลึกขึ้นไปก็คือเป็นพื้น เป็นพื้นของ พื้นน้ำ ใต้ใต้ท้องน้ำนะครับ เออครับ นี่คือใบที่ลอยอยู่ด้านบน ภาพบรรยากาศโดยรวม จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ ขอบน้ำ เห็นไหมครับขอบน้ำแล้วจะมีขอบน้ำด้านล่างอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวจะลองแกว่งดูว่า นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำใสๆอีกเหมือนเดิม แกว่งไว้ครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วผิวในนี้ก็จะประสานกันอีกเป็นแผ่นเหมือนเดิม ตะกอน แปลกตรงที่ว่าตะกอนจะไม่ลอยขึ้น และตะกอนก็จะไม่ตกลงในในในใต้ก้นบ่อ แต่ ตะกอนนั้น จะเป็นแผ่นเรียงอยู่ ที่ผิวน้ำชั้นที่สอง เรียกเรียกว่าเป็นผิวน้ำที่สองแล้วกันนะครับ แต่ความจริงนั้นมันคืออะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะครับกระจัดกระจายนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะ จะเห็นผิวด้านบนด้านบนสุดแล้วผิวเนี่ยผิว นะแล้วก็น้ำด้านล่างนะครับ นี่คือก้นบ่อ ภาพก้นบ่อนั่นคือ ช่วงกลาง มันเสมือนเมฆนะเห็นไหมเหมือนปุยเมฆก็กำลัง ลอยขึ้นบนแล้วครับเป็นฟุ้งกระจายขึ้นบนนะครับ เห็นไหมครับฟุ้งกระจายขึ้นบนแล้วครับเหมือนเมฆฮะ นี่ครับเหมือนเมฆผมกวนเอาเอามือไปคนเมื่อสักครู่นี้ มันจะเหมือนชั้นบรรยากาศ แต่นี่แต่ไม่นี่มันคือน้ำ ครับ เห็นไหมครับนี่คือ ก้นบ่อ และแล้ว ตะกอนต่างๆก็จะมาเรียงเป็นจะขยับตัวหากันเป็นแผ่น เหมือนเดิม ซึ่งมันจะไม่ลอยลงสู่ก้นบ่อ จะไม่จมนะไม่จมสู่ก้นบ่อ เห็นไหมครับ นี่ก็จะมีการฟุ้งกระจายเหมือนเหมือนลักษณะก้อนเมฆ เหมือนก้อนเมฆ นะ แล้วก็สุดท้าย มันก็จะกระจายไปแล้ว เรียงเป็นแผ่น มีลักษณะเหมือนบรรยากาศตอนนั่งเครื่องบินนะครับ มันก็จะมี มีความเรียบของท้องฟ้า นะครับ ข้างล่างจะมีคลื่นเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมเอามือไปแกว่งไปแกว่งหรือไป เขาเรียกไปกวนให้ขุ่น มันจะเป็นลักษณะเหมือนก้อนเมฆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผิวน้ำอยู่ด้านบนนะครับเห็นปลาว่ายไหมครับ แล้วมันก็จะเริ่มเรียบเป็นแผ่นเหมือนเดิม ประหลาดมาก ตื่นเต้นมากที่ได้เห็น เนี่ยเป็นแค่แผ่น เป็นขอบนี้ครับ น้ำด้านบนและขอบด้านล่างก็ขาวๆ เหมือนเป็นอีก ถ้าเกิดเราไม่ถ่ายด้านบนนะมันจะเหมือนว่า เหมือนเหมือนกับพื้นน้ำแผ่นผิวน้ำคือด้านที่ขาวๆแต่จริงๆแล้วคือผิวน้ำอยู่ด้านบนนี้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นความแปลก ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ครับมันก็จะเรียบแล้วครับ มีความเรียบแล้วครับ คือไม่นอนก้นแล้วไม่ลอยขึ้นบน ไม่มีน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันมันใดๆมาเกี่ยวข้อง